ตอนนี้pain point ของไอตาคือไอตาเหนื่อยกับการขับรถเองมาก รู้สึกแบบแต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือทำงานทั้งวัน ยุ่ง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 ไม่อยากเรียกคันแรกแล้วมันผิดตรงไหน อันนี้เป็นวิดีโอของฉันที่ฉันจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ If I got my car wrapped in pink, would you use it?
No, you can drive alone.
Oh no! <laughs> Get out of the way, small ass car! I'm not a good driver. What do you think about it, baby?
No, what do you think about it?
What do you think about it?
What do you think about
What do you think about it? Let's go. If you wanna be loved, just be yourself. ทุกคนคะ ห้า ปีกว่าเกือบ หก ปีเนาะไอตาซื้อรถคันแรกตอนนั้นไอตาอายุแบบ ยี่สิบหก ซื้อรถคันแรกนะคะ ก็เป็นการตัดสินใจที่แบบอุ้ยเราจะมีรถคันแรกเราอายุแบบเราเป็นโตแล้วเนาะเราเป็นผู้ใหญ่ซื้อรถคันแรกรถซีวิกสีแดงเจ๊ชื่อน้องรูบี้ตอนนี้นะไอตาอายุ สามสิบเอ็ด แล้ว ตอนนี้มีความแบบอยากขยับขยาย ถามว่าน้องรูบี้ยังใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่ว่าตอนนี้pain point ของไอตาคือไอตาเหนื่อยกับการขับรถเองมาก รู้สึกแบบชอบขับรถนะ เวลาขับรถรู้สึกว่าเออมันชิลมันได้ฟังเพลงมันได้คิดมันได้ฟังพอดแคสต์ที่เราอยากฟัง แต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือทำงานทั้งวันยุ่ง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 แล้วก็อ่าวิ่งไปอีเวนต์นู้นวิ่งไปถ่ายที่นี่คืออยากว่างขณะขับรถ เพื่อที่จะได้แบบมานั่งทบทวนเวลาทบทวนชีวิตหรือว่าเออเราไปถ่ายข้างนอกนั่งทบทวนอ่านสคริปต์อ่านคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกเหนื่อยกับการขับรถมาก ตอนเนี้ยก็เลยแบบอยากได้รถใหม่เดี๋ยวนะงงว่ารู้สึกเหนื่อยกับการขับรถก็ต้องหาคนมาขับแทนไม่ใช่ซื้อรถใหม่ เอาตรงๆคือมันอยากใช้เงินแหละ มันอยากได้รถใหม่อะส่วนหนึ่งก็อยากได้รถใหม่ด้วย ส่วนหนึ่งก็อยากมีคนมาขับให้ด้วย ตอนนี้ก็เลยแบบวอลแวร์แบบคุยกับแฟนนั่นนู่นนี่อยากได้รถอยากได้รถ ยังไม่รู้ว่าจะอยากได้รถอะไรนะ เดี๋ยววันนี้จะต้องมีออกไปอีเวนต์ข้างนอก เดี๋ยวขอขึ้นหน้าขึ้นผมออกไปอีเวนต์ทำธุระให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูรถกัน ตอนนี้ยังไม่มีไอเดียแล้วว่าจะดูรถแบบไหนรุ่นไหนจะเป็นยี่ห้อไหนอะไรยังไงไม่มีเดี๋ยวขอตะเวนดูไปหลายๆที่ก่อน แล้วเดี๋ยวจะค่อยมาแบบนั่งเปรียบเทียบในใจว่าชอบอันไหนไม่ชอบอันไหน เพราะฉะนั้นวันนี้วิดีโอวันนี้เนี่ยทุกคนจะได้ร่วมไปใน journey การค้นหารถคันใหม่ที่ใช่ของไอตา อ่ะเอางี้เลยขึ้นชื่อวิดีโอว่ารถคันแรกของไอตา แต่คนคงงง เอ้าห้าปีแล้วมึงซื้อไปแล้ว เอาไม่เป็นไรตอนนี้มันยังไงมันใหม่ก็อยากเรียกคันแรกแล้วมันผิดตรงไหน อันนี้เป็นวิดีโอของฉันที่ฉันจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ เดี๋ยวขอไปอีเวนต์แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปที่โชว์รูมรถกันเลยค่ะ มาถึงแล้วจ้า แกปุบปับมากคือ ต้องหารถใหม่แล้วไม่ไหวแล้ว อยากได้รถใหม่เวอร์แต่ตอนนี้แค่แวะมาดูก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่ถูกใจบ้างหรือเปล่า ตอนนี้เรามาดูที่โตโยต้าก่อนเลยเขามีรถตู้สองรุ่นให้ดู มีอัลพาร์ดกับอะไรสักอย่างอีกอันหนึ่งจริง ๆ รู้ไหมว่าอัลพาร์ดมันออกเสียงว่าอัลฟาร์ดนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนไทยออกเสียงว่าอัลพาร์ด จริงๆมันเป็น P H มันต้องแบบออกเสียงว่า Alphard นะคะ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน Ooh, this is the white one. I think that basically has only white and black, right?
Mm-hmm.
They don't have red.
I don't know, but you can get a colored the wrap exactly.
Wrap pink.
<laughs>
If I got my car wrap it pink, would use it?
No, you can drive alone.
Oh no!
<laughs>
<laughs>
I think you will have trouble finding a driver too.
Oh,
<laughs>
but red. But I think red van would look questionable, you know?
Yeah.
Like, like what are you doing? <laughs> What do you think, baby?
I don't know. We can't look inside. We're waiting.
We're waiting for the salesperson to bring the car key.
Yeah. Look, it's still packed.
Yes, everything is still packed.
Even even the tire.
เดี๋ยวรอน้องหากุญแจให้สักครู่นะครับ
Yeah. ได้ค่ะ ว้าว ถ้าเกิดเป็นคันสีดำเบาะมันเป็นสีอะไรคะ
คือ Alphard ของโตโยต้าเราจะใช้คำว่า Alphard จะเป็นสเปคเดียวเลยนะครับ
อ่ะ
ก็ต่อให้เป็นตัวรถสีดำภายในก็จะเป็นสีครีม
แรงมากเลยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> The leg room is even not enough for me, baby.
<laughs>
<laughs> My heels are, oh no.
Well, you you don't have to put it all the way up. Just put it like this.
Yeah, sure. Do you wanna take a look at the driver seat? I wanna take a look at the driver seat too because I might have to drive it sometime.
Sure. <laughs> I don't see you driving this tank. <laughs>
You don't see I'm driving this? What does it mean?
I can't imagine you driving this.
Oh, okay. But I gotta drive it sometime too. I mean, if the driver is taking the day off.
<laughs>
อยู่ที่ว่าเราเราอยากจะปรับเป็นเฉดสีไหน
Mm.
อ่า ความสว่าง อ่า แค่นั้น
So,
เอง
so they have different light color
Mm.
in case you wanted to, you know, build some ambient, take a girl on a date in the car.
กลับไป
<laughs>
I take you on a date on my car. <laughs> Look at that. Look huge. The screen
Mm.
looks so good. I think it's the radio.
Radio
Yeah.
อ่า เราเราไม่ได้เซตในส่วนของ audio ไว้
อ่าอันมันเป็นเสียง F M ใช่ไหมคะเมื่อกี้
ใช่ เพราะว่าเราเราไม่ได้เซต
It seems kind of small on the driver's seat, right?
Yeah, I mean, it's not a, it's not huge, but it's fine.
อันนี้เบาะมันเลื่อนออกไปอีกได้ไหมคะ
เบาะสามารถเลื่อนได้ครับ
Let's see if you can pull it back because it seems really tight for you, baby.
No, this is good. Why would I pull it back?
This is good?
I need to reach the wheel.
Yeah. This doesn't look like what I'm using.
No?
No.
Right, right here.
Can you volume down?
Nothing special.
Yeah, but it doesn't move the same direction, but because my my car is just go up and down, but this one has to move like left and right.
You'll get used to it in five minutes.
Really?
Yes.
I think this area look okay, but it look kind of old. อันนี้เป็นปีไหนคะรถคันนี้
รถนะครับมันเป็นโมเดลที่ส่งมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมันจะไม่ได้ตีตามปี
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ในระบบเขาเกิดจะเป็นปี สองพันยี่สิบ
แล้วปีนี้มันจะมีออกมาใหม่อีกไหมคะ
มีสิ้นปีครับผม
ช่วงสิ้นปีเลยเหรอ แรงอ่ะ อยากได้อ่ะ
แต่
แต่ก็อยากรอรุ่นใหม่ แต่ถ้าออกราคาราคาจะสูงกว่านี้อีกปะ
แต่ราคาราคาโดด เกือบเกือบห้า
แรงมาก
เกือบเกือบ
แรงมาก ว้าว
Oh,
You see your reflection?
I I see myself. <laughs>
Wow. Okay, let's see. Wow, it's so high. I mean, I can see more things on the road because my the current car that I'm using is so low, and I was like always looking things like, how do I even go here?
Yes.
But now I can see things like bang bang, hong hong.
<laughs>
Get out of the way, small ass car. I'm not a good driver. Yeah, I think I can drive the van. I mean, it's it seems it seems to be nicer to drive the bigger car.
Well, you're gonna need more space to turn and stuff like that.
True, and to park.
Mm-hmm.
Yeah, gotta make sure that I'm not making scratch.
Mm.
อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อ่าเป็นตัวเซตเบาะครับ เซตตำแหน่งอย่างเช่นพี่อาจจะปรับเบาะอยู่ในตำแหน่งนี้
อ่า
แฟนพี่อาจจะปรับเบาะอย่างเนี้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
Memory Seat เบาะ
Wow, that's pretty cool. So you don't have to like keep moving the seat around.
Mm.
So you can have your own setting. I'm setting one, you're setting two.
I'm setting one, you're setting two.
No, the driver is setting one because he's gonna be the one driving the most.
<laughs> So it's me then.
Oh, I'm not saying. I'm not saying. You're saying, baby.
<laughs>
So, what do you think, baby?
Well, uh, it's smaller than we thought. <laughs>
Yeah, smaller than we thought. And as we see the picture and video, it looked much better. I mean, I, I, I don't blame the car or anything, but those videos look amazing. And now we can see that it's kind of normal, right?
I yeah, it's pretty much a normal car with like some fancy seat features, but that's it.
Yeah, and this is like the, the, the most expensive in this kind of executive van thing.
Mm-hmm.
And I'm I can't even imagine what's the the cheaper one gonna look like.
<laughs> Not much different.
But yeah, but I would love to see more.
Yeah,
Mm-hmm.
let's go.
หลังจากที่เราไปดูรถกันมานะคะ ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าแบบรถคันไหนจะเป็นน้องขนเงินขนทองให้เรานะคะ ว่าด้วยความที่อยากได้รถตู้เนาะ ตอนที่ไปดูมาอันนั้นคือ สอง เดือนแล้วนะ ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วประจวบเหมาะกับตอนนี้มันมีงานมอเตอร์เซลค่ะ ดิฉันก็เลยแบบเออคุยกับแฟนว่าเราไปดูมอเตอร์เซลกันดีกว่า เผื่อจะได้ดูหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ คัน ดูโปรโมชั่นในงานเดียวเลยเออไปเดี๋ยววันนี้ก็พาไปดูมอเตอร์เซลเลยละกันว่าจะมีคันไหนที่ถูกใจเจ้บ้างหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเราเข้างานกันเลยนะคะทุกคน โหเพิ่งเคยมางานรถครั้งแรก มันดูยิ่งใหญ่อลังการแล้วมีรถแบบให้เราดูเยอะมาก นี่ทุกคน น่ารักอ่ะ แต่เราไม่ได้มามองหารถสี่ที่นั่งค่ะ เรามามองหารถตู้ค่ะ สีฟ้าน่ารักมาก กัมมี่สุดๆ เหมาะกับสายหวาน หวานร้อยอย่างเรา โอ้อุ๊ยหล่ออ่ะ baby
Yeah.
ไม่สวยนะ แต่ว่าหล่อมาก ดูดีอ่ะ
You like it?
Yeah, I like it. เดินมาสักพักแล้วยังไม่เจอรถตู้สักคันเลยกะว่ามางานเนี้ยได้แน่ แต่ไม่เจอสักคันเลย <laughs> ยังเดินไม่ถึงจ้า เรายังเดินไม่ถึง เขาบอกว่า เอ็ม จี มันมีรถตู้รุ่นใหม่ที่ออกน่าอยากดูมาก เดี๋ยวลองถามเขาดูดีกว่าว่าเขาได้เอามาโชว์ในงานนี้หรือเปล่า It's seven seat as much as the Alphard one.
And it looks similar. Like this grip is exactly the same.
Yeah, and they have the screen right here. That seems so cool. Love the sunroof. <laughs> I would love to get the one with the sunroof. I love being in the light environment.
Mm-hmm. Does it have a table inside here?
I'm pretty sure they do. Oh,
Oh. Oh, this is good.
wow, this is nice. I think this is the biggest.
But that's enough to fit a small laptop. What is this? Oh,
Ooh.
cup holder.
ขอโทษนะคะ อันนี้เขามีแท่นชาร์จให้ด้วยไหมคะ That's interesting.
Like it.
I like it. I like it too. But I saw in the picture and the video it looked much better. อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่กันนะคะ Toyota Alphard เพราะว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสาม เขาออกรุ่นใหม่มา เดี๋ยวเราถามเขาดีกว่าว่ามันเป็นตัวไหนเราจะได้ดู เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ย ว้าว อันนี้ไง เพราะว่าตอนดูมามันค่อนข้างหรูจากปกติที่หรูอยู่แล้ว แล้วก็แบบดูดีมาก แล้วก็มีโต๊ะด้วยนะคะ มีโต๊ะตรงเบาะด้วย
แถวสองจะเป็นเบาะนวดหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ยกขาตรงนี้นะครับ
ค่ะ ตรงนี้นะ
สามารถเอาลงได้
Ooh. Damn, baby, I want I want to show you the button. Look at the button. It just look like the seat.
Mm-hmm.
I like I like the brown and the black, but it's not working yet. But it looks so cool. Can control the seat, the light, the sunshade, the climate, which is A C, and the audio. I can control the audio from here.
Mm.
Wow, I love that. So I don't have to like trying to climb over there. And look at this panel. Oh, okay. Getting it.
Do they have a table?
I believe so. I
Oh yeah.
saw it on the picture. Oh, with the mirror.
Oh, what the? What kind of table is this?
This is the car for me.
<laughs>
จอใหญ่เบ้อเร่อเลยนะเนี่ย เขาไม่ได้ติดเครื่องไว้เราเลยกดดูจอไม่ได้เนาะ สวยสวยกว่ารุ่นเก่า รุ่นเก่าตรงนี้เป็นไม้หมดเลยดูแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เกินอะ
ยนตรกรรมระดับหรู All New Alphard ใหม่
ตอนเด็กๆอยากเป็นพริตตี้มากเลยนะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพของคน
High-End Elegance ใหม่กับการนั่งโดยสารระดับ First Class
สวย เข้าใจว่าคนสวยเขาต้องเป็นพริตตี้เป็นโคโยตี้อะไรอย่างเงี้ย
มุ่งเน้นให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่กว้างขวางภายใต้แนวคิด Opulence
แต่พอไปไปมาๆ
ที่สุดแห่งความผ่อนคลายและความสะดวกสบายเหนือระดับ
พอดูรายละเอียดงานแล้วอ๋ออีดอกโง่จำสคริปต์ไม่ได้เป็นไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> อันนี้เรามาดูเกียร์กันแล้วนะคะ
ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวย
เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูหน้าตานะคะ อันนี้คือเกียร์ที่เราเดินผ่านแล้วเราก็แบบ เฮ้ยไม่ดูหรอก เพราะว่านี่ไม่ค่อยชอบรถสไตล์ เอส ยู วี แต่พอเปิดมาข้างในตาข้างใน interior สวยมากพี่ดอกเฮ้ยคือคือเคยดูวิดีโอที่เหมือนแบบเปรียบเทียบ Alphard แล้วก็อะไรอะ Staria แล้วก็เกียร์รุ่นเนี้ย แล้วก็แบบมันดูไม่สวยแต่พอมาดูเฮ้ยอีดอกสวยจริงว่ะ Yeah, what you think?
Look at this big ass screen over here.
Yeah, we can even watch T V while driving. เฮ้ย สวยกว่าที่คิดนะเนี่ย Here is so underrated ไม่ค่อยมีใครพูดถึงรถรุ่นนี้เลยอ่ะ ข้างในก็ดูดีมากเลยอ่ะ ชอบความที่มันเป็น two-tone เบาะ two-tone ฉันชอบเบาะ two-tone มาก มันจะแบบถ้าขาวไปเลยมันก็จะรู้สึกแบบกลัวมันจะดูเก่า ถ้ามันดำไปเลยก็กลัวมันจะทะมึน เพราะผู้หญิงเราชอบเป็นคนที่อยู่ใน environment ที่มันไม่มืดมากแล้วเนี่ย มี sunroof ตรงนี้อีกนะคะ ตรงนู้นก็มี sunroof นะคะ ข้างหลังพื้นที่ใหญ่มากเลย ถ้าเกิดเป็น Alphard อะค่ะ มันจะต้องพับเบาะเนาะ ก็คือต้องเลือกสักอย่างหนึ่งจะเอาเบาะหรือเอาข้างหลัง ตรงนี้มันสามารถมีเบาะได้อีกใช่ไหมคะ
Oh,
โอ้ โอ
there's another seat.
้ ว้าวแบ
Holy shit.
ม <laughs> ตื่นเต้นนะเหมือนคนตื่นเต้นเกินเรื่องกันบ้างพวกเราอะ
Six, seven, eight. There's like a bus. <laughs>
<laughs> เหมือนรถบัสเลยอ่ะ เยอะมาก
How many kids did you want?
I want four, so eleven is way too much.
<laughs>
<laughs> อันนี้เราก็กลับมาวอลแวร์ดู เอ็ม จีนะคะวอลแวร์ค่ะวอลแวร์ตอนนี้ใจอยู่ที่
Yo, M G.
เอ็ม จี แล้วค่ะ ถ้าเกิดจะให้มันเลื่อนออกมาแบบเปิดทางมันต้องกดตรงไหน หรือว่าที่บอกว่ามันแบบเลื่อนออกได้โดยที่เข้าออกสะดวก โอ้ นี่ไง โอเค
แต่ฝั่งนู้นจะเลื่อนสุด
Okay, not bad. It's good. What about you try sitting in the front, baby?
In the front?
Yeah. Oh, no, in the middle. Sorry.
Yeah, it's not bad.
Yeah.
Oh, it's a little small for me.
<laughs>
My head is on the ceiling. Oh, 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 this is actually really nice.
หัวฝรั่งชิด
This is a good seat.
นะหัวอะหัวชน แต่ถ้าตัวสูงนั่งข้างหลังก็แอบนิดนึงนะ แต่ถ้าคนไทยยังไม่มีปัญหาหรอกแต่ฝรั่งตัวโตๆก็นิดนึง One is the Staria Premium. They have the sunroof. Let's take a look inside.
<laughs> Well, this has so many seats.
Yeah.
This car has three seats here, two there, and then another three at the back. How many how many people have, do you have to take, huh?
It's me,
<laughs>
just me and a driver. The one in the middle.
Three more at the front. You could sit at the at the small small seat.
What? So am I sitting in the middle like this?
<laughs> Yeah.
And then nobody's sitting around? I see. And there's a panel over there too.
Ah, cool.
And one over here. It's really comfortable.
Yeah, these seats at the front are really comfortable.
Yeah. Where's the gear? Here.
Yeah, you just press the button.
It's not gonna work with my nails. For sure, baby. I have to press it like this.
<laughs> So?
You know, I have long nails. When I try to lower the, the window, I cannot do it like this. I have to do it like I have to press it like this. <laughs> นี่ถ้าเป็นรุ่น Staria Premium มี sunroof มีกล้องรอบคันนะคะ ก็จะเห็นจากมุมบนแล้วก็ข้างหลัง แล้วก็มีกล้องซ้ายขวาด้วย ถ้าเกิดเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
Oh.
เขาก็จะมีขึ้น
What do you think?
I like it.
Which one?
Staria Premium with the sunroof, with the speaker. เรามาต่อกันที่ Auto Prime ค่ะ ไปต่อไม่หยุด นี่ที่นี่จะเป็นพวกแบบรถแพงๆ รถนำเข้าเขินจัง อันนี้คือรถที่เราจะซื้อมันเป็นประเภทรถแบบนำเข้าแล้วใช่ไหมอะเขินอะมันดูดูดีมากอะ
อันนี้คือในส่วนของภายนอกนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้สามารถ on ไฟแล้วก็ปรับไฟได้ทั้งหมด สิบหก สี
ค่ะ ค่ะ
เอาจริงๆจอหน้าเราแทบจะใช้งานอะไรไม่ค่อยได้เราจะเน้น
อืม
entertainment ที่ตัวจอกลาง
ค่ะ ขอเอาลงมาดูได้ไหมคะตรงนี้มันกดตรงไหนยังไงคะอา
ได้ครับ การใช้งานก็คือเราต้องปล่อยอินเทอร์เน็ตให้เขา พอเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตัวเนี้ยเขาก็จะมีหน้าแอป
อืม
แอป YouTube แอป Netflix แล้วก็ใช้งานควบคุมจากตัวนี้ได้เลย
ตรงนี้มันมีโต๊ะข้างหน้าไหมคะ
โต๊ะไม่มีแต่โต๊ะจริงๆสามารถทำเพิ่มเติมได้
อืม
ตัวหลังคาด้านบนตัวนี้ก็คือเปิดเป็นไฟฟ้าได้นะครับ
Mm.
Nice, baby. That's pretty cool.
<laughs>
Ooh, baby, this looks so fancy.
<laughs>
Wow.
Super fancy.
Do you wanna try uh turn on the engine
Okay.
so we can see all the function?
ไฮบริดอะครับ กรณีสตาร์ทปุ๊บเราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่แล้ว จะให้สังเกตแค่คำว่า
Ooh.
ready
คือ Alphard เนี่ย ตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นลายแบบนี้สีน้ำตาลทุกรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นรถที่ภายในใส่ครีมลายไม้จะเป็นสีน้ำตาลแต่ถ้าอยาก
อ๋อเพราะว่ารู้สึกว่าภายในสีครีมสวยแต่ลายไม้สีน้ำตาลมันดูไม่ค่อยทันสมัย
อ่ะอ่ะดูมีอายุนิดนึงอะไรเงี้ยเออใช่
ใช่ <laughs> ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบอยากให้มันดูทันสมัย
แต่เอาจริง part พวกนี้ถ้าสมมติคุณอายไม่ชอบจริงอ่ะเราก็สามารถที่จะสั่งเปลี่ยนได้
So what do you think about it, baby?
No, what do you think about it?
What do you think about it?
What do you think about it?
What do you think about it? I mean, wow. Yesterday we looked at one Alphard and I was like, uh And today I was like, wow, woo, woo, yes! It matters a lot how they take care of the car, how they clean it, how they show it, how the salesperson are presenting it. Wow, right now I'm like, I love it. Yeah. So what do you think? But of of course it's it's expensive. มันแพง
Yeah, let's let's recap. It's three point eight million baht.
I don't know. We need some time to think about it. แล้วคนดูล่ะคิดยังไงไหนลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยตอนนี้ใจก็ชอบ Alphard นะทุกคนแต่ราคามันก็แรงอ่ะหรือว่าจะเป็น Alphard มือสองหรือจะเป็นฮุนไดมือสองอืมน่าสนใจมันยังไงดีไอเรามันก็คนเม็ดเยอะดูรถหลายรุ่นหลายรอบยังตัดสินใจไม่ได้ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ขนาดตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะคะว่าคันไหนดีเพื่อนๆเชียร์คันไหนรุ่นไหนกันคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะแล้วมาตามดูกันต่อนะคะว่าน้องคันไหนจะได้มาเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านในตา If you wanna be loved, just be yourself. อุ้ยทำไมช่วงนี้รักแร้ดำจังวะพอเวลาก้มดูมันก็ไม่ดำนะทำไมมันออกในวิดีโอมันดูดำวะมันเป็นเงาปะหรืออะไรอะ